สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยามเย็นข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดแดงๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเมื่อคืนนี้ใครโดนฤทธิ์สมพรปากหมาเป็นคนแรก เราไปฟังดูค่ะว่าคิวแรกคือใคร
อ่ะ บางคนสงสัยว่า คนที่ออกไปเนี่ยนะป้าเนี่ยเฉดหัวไล่บ้าง ป้าเนี่ยไม่สนใจบ้าง แล้วก็ ลืมบุญคุณบ้าง บางคนบอกว่า เห็นพี่เหน่งผูกแขนทำไมไม่ผูกแขนให้พี่ชัยบ้าง ไม่ผูกแขนให้จิมมี่บ้าง ไม่ผูกแขนให้ใครต่อใครที่ออกไปบ้างนะทุกคน วันนี้นะ ป้าจะมาพูดเหตุผลของป้า เหตุผลของป้าที่มีต่อทุกคน เอางี้ เพิ่งฟังลุงดูแมปมาสทนะสทที่ออกไปแล้ว นะ ป้าพูดถึงประมาณ 2-3 ครั้งนะสำหรับสท ที่ออกไปแล้วตอนนี้เสียงแหบเสียงแห้งนะเนี่ย เหตุผล ที่ป้าบอก เข้าไปเนี่ยไม่มีความโกรธ ไม่มีความไม่พอใจหรืออะไรอธิบายเหตุผลให้ฟังนะกับการที่ลุงเนี่ย ให้กำลังใจนิรนามนะวันที่นิรนามสติ๊กเกอร์ลุงลุงก็ขอบใจ อันนั้นเป็นจุดที่ไม่พอใจนะสำหรับตรงเนี้ย ที่ป้าพูดย้อนหลังเลยนะเห็นถามไม่เข้าใจ แล้วก็ สำหรับสิ่งที่ป้าอธิบายไปครั้งก่อนตอนที่เป็นเรื่องใหม่ๆนะประมาณ 2-3 ครั้งคือป้าจะไม่อธิบายเยอะนะสำหรับคนที่ป้าพูดด้วยความจริงใจอธิบายด้วยเหตุผลเข้าไปแล้วครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วเขาไม่เข้าใจเขาไม่หยุดไม่อะไรไม่ฟัง ที่ป้าไม่พูดต่อนะบางคนถามว่าโดยคนนั้นคนนี้ว่าแล้วด่าแล้วเงียบกริบเลยนะอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนที่ป้าไม่พูดต่อเพราะป้ามีเหตุผลว่าถ้าป้าอธิบาย1 ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้งแล้วคุณทำหูทวนลมคุณไม่เข้าใจป้าก็จบเพราะว่าอธิบายไปก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องให้เขาเข้าใจแล้วเพราะเขาไม่เข้าใจ เขาพยายามไม่เข้าใจทุกอย่างนะสทนี่ก็เหมือนกันบอกว่าโดนร้องเรียนแล้วลุงเนี่ยและน้อยใจลุงว่าลุงยังไปขอบใจคนที่เขาร้องเรียนอยู่ นี่เขาร้องเรียนแค่เรื่องเดียวนะ อันนี้เขาร้องเรียนแค่เรื่องเดียว ของป้าเนี่ยไม่รู้กี่เรื่องป้าก็บอกแล้ว ของป้าไม่รู้กี่เรื่องถ้าป้าคิดกระจุกกระจิกเล็กน้อยๆเนี่ยมันคงไม่ผ่านมาถึงตรงนี้ ป้าโดนร้องเรียนสารพัด ป้าก็แค่พิสูจน์ตัวเอง ว่าสิ่งที่เขาร้องเรียนมานั้นน่ะ มันจริงไม่จริงมันผิดมันถูกไหม ผ่านมาสารพัดเรื่องร้องเรียน ไม่เคยเอาเก็บมาคิด ต้องน้อยใจคนนั้นคนนี้แล้วก็เป็นเรื่องแล้วก็หันกลับมาด่ามาว่า แค่เรื่องเดียว ก็จะเป็นบ้าแล้วใช่ไหมแต่ของลุงพลป้าแตนเนี่ยไม่รู้กี่เรื่อง เราเคยไปว่าใครไหมเราเคยไป โหสาดเสียเทเสียใส่คนที่ร้องเรียนเราไหม น้อยมาก
ค่ะคนแรกที่โดนเฉ่งปีสอทอก็คือสุเทพทองคำนะคะที่โดนเฉ่งปี อีเถิกเนี่ยเปิดหัวไว้ว่า มีคนมาถามหลายคนว่าทำไมมีคนที่ออกไปบางคนผูกแขนบางคนไม่ได้ผูกแขนอะไรอย่างนี้อีเถิกก็เลยบอกเดี๋ยวจะบอกเหตุผลแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ไม่ได้บอกเหตุผลเลยว่าทำไมบางคนมีการผูกแขนทำไมบางคนไม่มีการผูกแขนไม่กล้ามาอธิบายตรงๆว่าไอ้คนที่ไม่ได้ผูกแขนเพราะว่าออกไปแบบที่ ทะเลาะกัน ขัดใจกันก็เลยไม่มีการผูกแขน แต่กับหนึ่งเมเดย์ถ้าไม่จัดงานผูกแขนแล้วก็จะเสีย FC ผู้ใหญ่ใจดีไปเยอะดังนั้นจึงต้องจัดงานให้ แม้ว่าจะออกไปเพราะว่าขัดใจกัน ทะเลาะกัน แต่ต้องก้มหัวให้หนึ่งเมเดย์ แต่กับชัยและกับคนอื่นๆเนี่ยออกไปเพราะว่าขัดใจกันแล้วตัวเองก็ไม่จำเป็นจะต้องก้มหัวให้ นั่นแหละค่ะถึงไม่มีการผูกแขนทีนี้ สุเทพโดนเรื่องไหนอีเถิกบอกว่าสุเทพออกไปเพราะสุเทพน้อยใจ น้อยใจว่า ไอ้พวยไปขอบคุณนิรนามที่มาโยนสติกเกอร์ให้นิรนามเป็นคนร้องเรียนสุเทพอีเถิกอย่าตอแหล อีเถิกอย่าตอแหลสุเทพมันออกไปก่อนหน้านั้นมันออกไปเพราะเรื่องไอ้ชิดมีการพูดอะไรกันบางอย่างแล้วก็กลัวว่าชิดจะเสียหาย หล่อนก็เลยออกมาปกป้องผัวน้อยพูดถึงสุเทพสุเทพก็ตอบกลับ แบบไม่เกรงกลัวป้าจะอย่างนั้นอย่างนี้แต่ผมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เลยมีการพูดกันต่อแล้วในที่สุดสุเทพก็ต้องมาขอโทษแล้วก็ต้องขอจากไป เพราะว่าพวกคุณก็คงจะบอกว่าถ้าทำตัวแบบนี้อย่าอยู่เลย มีการหลายช่องมาพูดติฉินนินทาว่าสุเทพ ถึงเวลาก็มาทำคลิป มากินข้าวฟรีกินแล้วก็ไปจานเจินก็ไม่ช่วยล้างมีอะไรนินทาอะไรอย่างนี้เยอะแยะมากมายในตอนต้นแต่สุเทพไม่ได้ออกไปเพราะงอนที่ไอ้พวยไปชมนิรนามอีเถิกอย่า ตอแหลค่ะขอร้องเถอะอย่าทำตามจันสีนะคะเดี๋ยวนี้คือกันมากสองคนนี้ โอ้โห ทอแลกันน่าดูอย่าค่ะอย่า ทุกคนรู้กันอยู่ว่าสุเทพออกไปก่อนที่จะโดนนิรนาม ร้องเรียน สุเทพโดนนิรนามร้องเรียนเรื่องอะไรเรื่องที่มีการ เลี่ยรายทำประตูวัดที่แถวบ้านของสุเทพ อันนั้นสุเทพกลับไปอยู่บ้านไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้งอนเรื่องนี้อย่างแน่นอนแต่อีเถิกเอามาเล่าเป็นตุเป็นตะเล่าแล้วยังไม่พอ ยังบอกถึงความเห็นแก่ตัว บอกว่าสุเทพโดนร้องเรียนเรื่องเดียวแค่นี้โวยวายก็พิสูจน์ตัวเองไปสิฉันเนี่ยโดนตั้งไม่รู้เท่าไหร่ฉันยังไม่โทษใครเลย ถ้าคุณโดนร้องเรียนแล้วคนของคุณไป อวยไอ้คนที่ร้องเรียนคุณคุณจะรู้สึกอย่างไร สมมตินะคุณโดนทนายสมเกียรติร้องเรียนหนักๆเข้า แล้วก็ยูทูบเบอร์ของคุณก็อวยว่าโอ้โหทนายสมเกียรติเยี่ยมเลยไปโยนสติ๊กเกอร์ให้แบบเนี้ย คุณจะว่ายังไง มันก็เหมือนกับที่คุณไม่พอใจที่ยูทูบเบอร์ที่ออกจากคุณไปแล้วเขาขอบคุณน้องชมพู่ทำบุญกรวดน้ำให้น้องชมพู่แล้วคุณก็เลยไม่พอใจคุณก็หยิบยกออกมาพูดเหมือนกันว่าไอ้คนที่มาขอบคุณน้องชมพู่นี่คือพวกที่เตรียมตัวจะออกไปจากนาดงดอก จริงไหม สุเทพที่เขาน้อยใจไอ้พวยไม่ใช่น้อยใจที่ว่าเพราะเขา โดนร้องเรียน มันไม่เกี่ยวอะไรกับไอ้พวยแต่น้อยใจว่าไอ้คนที่มันร้องเรียนผม ลุงไปชมมันได้ยังไง ลุงไปชมมันได้อย่างไรแล้วผมล่ะ ผมเคยอยู่ช่วยลุงเคยทำนู่นทำนี่ เขาถึงได้ออกมาด่าเต็ม steam ก็เพราะแบบนี้ แต่ก่อนตอนเขาออกไปใหม่ๆเขาก็ไม่ได้ด่าไม่ได้อะไรนะ เขาก็ทำ คลิปของเขาทะเลาะกับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างนี้แต่เขาไม่ได้ด่าคุณสองคนผัวเมียเลยนะ มาเริ่มด่าก็ตรงช่วงแฮไลท์ช่วงอะไรพวกนี้มีอะไรหลายๆอย่างออกมาแล้วตอนนี้ก็ชัดเจน การที่คุณมาบอกว่าฉันโดนร้องเรียนตั้งเยอะตั้งแยะฉันไม่เห็นงอนใครเลยนี่คือคุณเอาตัวเป็นศูนย์กลางของจักรวาลทุกอย่างจะต้องมาเทียบกับสิ่งที่คุณโดนร้องเรียนสิ่งที่คุณโดนร้องเรียนเนี่ยคุณทำตัวคุณเองจริงหรือเปล่า เสาไฟฟ้าเขาก็มาเอาไปเสาไฟฟ้ามันเป็นของหลวง มีไอ้บ้าที่ไหนไปสร้างรั้วคร่อมเสาไฟฟ้าของหลวงเอาไว้คุณก็รู้ว่ามันไม่ใช่ของคุณคุณก็รู้ว่าคุณไปได้ซื้อมา คุณก็รู้ ว่าไม่ใช่เงินคุณซื้อเสาแต่เขาเอามาติดตั้งให้เพราะฉะนั้นมันเป็นของหลวง ถ้าคุณไม่เอาเสาไฟฟ้าไว้ในรั้วบ้านคุณก็คงจะไม่มีเรื่องราวอะไร มากมายก่ายกองอย่างนี้หรอก ถ้าคุณ ไม่ทำกำแพงออกนอกรั้วคุณก็จะไม่โดนทางหลวงมาบอกให้รื้อตรงนี้ออกหรอก ถ้าคุณทำตามในกฎในเกณฑ์คุณก็จะไม่โดนร้องเรียน คุณบอกคุณพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ยังไง พิสูจน์ด้วยการ มีเจ้าหน้าที่คอยปกป้องอย่างนายกเทศมนตรีกุดเรือคำหรือเปล่า ไอ้ใบขออนุญาตอันนั้นมันผิดเห็นเห็นเพราะมันต้องมีวิศวกร แต่มันไม่มีแบบไม่มีแปลนไม่มีวิศวกร มันผิดเห็นเห็นค่ะ แต่คุณใช้ความลูบหน้าปะจมูกกัน คุณไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย คุณไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟอกเงินคุณได้พิสูจน์หรือเปล่าแต่ตอนนี้กำลังพิสูจน์อยู่เพราะโดนสรรพากรไล่บี้เราที่มีปัญหาจนโอ้โห นักบัญชีต้องมาไม่รู้กี่รอบเพราะอะไร เพราะคุณทำผิดพลาดมาตั้งแต่ต้นเอาบัญชีส่วนตัวไปปนกับบัญชีบริษัท บัญชีอีเถิกรับทุกอย่าง จ้างลำจ้างนู่นจ้างนี่ก็เข้าเงินบัญชีอีเถิกหมดจะซื้อของสั่งของโปรกาแฟโปรลมเงินเข้าบัญชีอีเถิกหมด เพราะคุณทำไม่ถูกต้องคุณถึงต้องถูกร้องเรียนให้ตรวจสอบ เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปบอกว่าอุ้ยฉันโดนตั้งหลายเรื่องฉันไม่เห็นเป็นไรเลยเธอโดนเรื่องเดียวเองมาโวยวายอะไรเขาไม่ได้โวยวายเพียงแต่เขาถามผัวคุณว่า ทำไมถึงไปชื่นชมคนที่ร้องเรียนผมผมทำอะไรผิด จริงไหม สุเทพเขาต้องพิสูจน์ตัวเขาเองอยู่แล้วค่ะคุณไม่ต้องไปพูดหรอกแต่ที่คุณมาบิดเบือนว่าสุเทพออกจากนาไปเพราะสุเทพงอนที่ไอ้พวย ขอบคุณสติ๊กเกอร์นิรนามไม่ใช่ค่ะสุเทพออกไปก่อนหน้านั้นแล้วนี่เห็นไหมคะขนาดเรื่องอย่างนี้อีนี่ยังโกหกแล้วเรื่องในศาลล่ะ ไอ้เรื่องที่บอกว่าอุ้ย 7:30 อะฉันรู้ว่าผัวฉันคุยกับพ่อแบมเพราะฉันทำครัวอยู่หน้าบ้านครัวหน้าบ้านเนี่ยได้ยินเสียงผัวคุยได้ยินเสียงพ่อแบมไม่เห็นหน้าก็จริงแต่จำเสียงได้ ดิฉันภาวนานะคะสาธุขอให้อีเถิกได้ให้การเบิกความไว้แบบนี้ บนศาล มันจะได้โดนพยานเท็จไปด้วย ตายค่ะตายอาจจะรอดคดีหลักแต่มาเจอพยานเท็จ อิบอายแน่นอนค่ะ ที่พวกนี้เครียดกันน่ะ เพราะเรื่องนี้แหละค่ะเรื่องคดีหลักที่มันขมวดเข้ามาทุกทีทุกทีทุกทีแล้ว